สวัสดีครับ มาพบกับรายการ ttg นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม pokemon emareld part ที่ 16 กันแล้วนะครับ โอเค ส่วนตอนนี้ 3-2 เหมือนเดิม ให้เราบินไปที่ท่าเรือนะฮะ เนื่องจากถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขอให้จำไม่ผิดเถอะ เยี่ยม เยี่ยม โอเคนะฮะ part ที่แล้วเนื่องจากไมค์มันช็อตนะฮะ โอเคนะฮะ part ที่แล้วไมค์มันช็อตมันก็เลยไอ้นี่ฮะ คล้ายๆกับเสียงผมเปลี่ยนไปนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขอโทษด้วยนะฮะ เป็นเสียงพัดลมเครื่องผมเองนะฮะ ขอเปิดแล้วกันนะฮะ โอเค จะได้กลบเสียงพัดลมนะฮะ โอเค แต่ไม่แน่อาจจะกลบเสียงผมได้ก็ได้ โอเคนะฮะ ให้เราออกไปนะ สู้กับทีมอควา มันไม่ได้เหรอครับ มันพูดอย่างนี้ยืนขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค ในที่สุดก็ สู้เลย ไม่ต้องกลัวมัน โอ้โห มันกากแค่นี้เอง แค่ลูกกระจอกเลยว่า32 เท่าเราอะแหละ นี่ ไม่ ท่าดันหินเลย มันทำให้เรามึนนะฮะ และมันก็เป็นอุปสรรคต่อกูอีกต่างหาก โอ้ย จัดการเรียบร้อย โอเคนะฮะ มีอะไรไหม ไม่ไหม ให้ไปทางซ้าย เอ๊ะ ให้ไปทางขวาก่อนนะฮะ ไปเก็บของ แล้วก็ไปทางซ้ายนะฮะ มันจะได้ Master Ball มาอยู่ลูกหนึ่งนะฮะ ให้มาอย่างนี้ ลง ซ้าย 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 ลงซ้ายนะฮะ นี่ ทำตามผมเลย ได้ Master Ball มันแล้ว เป็นประวัติของ Master Ball นะฮะ เป็นบอลแห่งคำสาปนะฮะ
ก็ปิดเครื่อง
มีอยู่ลูกเดียวในเกมนะฮะ ส่วนสองลูกนี้เหรอ pokemon ล้วนๆนะ ไม่ต้องห่วง pokemon ตัวนี้จะมีกระแสไฟฟ้าน้อยกว่า pokemon ที่เรามีนะ มันได้บูมกลายเป็นโกโก้คันอีก ไม่ต้องปิด โอเคนะ เราจะกลับไปที่เดิมกัน เราจะสู้ดีไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เราจะมาลองอัน นี้กันนะ นั่นแหละ ยังดีอาม่าไม่ปิดพัดลม ไม่ไงดับมาแล้วเลือดเราก็ลดนะลดไป8ขีด สู้ทีละตัวดีกว่านะฮะ ดับกันเลยทีเดียว โอเคนะ โอเคสกายเดี๋ยวเปิดสกายก่อนนะฮะ อาจจะขึ้นมานะก็ขอโทษด้วย เวลาที่เปิดสกายเป็นช่วงที่มันแหลกมากๆนะฮะ แล้วมันก็ขึ้นมาจนได้นะ 3-3 แล้ว โอเคนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนผมจะตอนเมื่อคืนนะใครจะอัดแล้วล่ะแต่ นอนได้เวลานอนแล้วนะครับเพราะวันนี้ผมไปเรียนพิเศษ มานะครับ เข้าไปเลยลง เดี๋ยว สู้แม่ง เดี๋ยวค่อยถามเพื่อนผมนะครับ นี่ไง ดับไปเลยลดอีก8โอเคนะ เดี๋ยวผมขอ อัดคลิปแป๊บนึงนะโอเค เรากลับมาอีกครั้งนะเนื่องจากเพื่อนเขาไม่ตอบนะฮะ เราก็ วิ่งหาประตูวาร์ปนะ ขึ้นนะสู้คนนี้ โหนี่ผมต้องจำใจนอนดึกต้องจำใจอัดคลิปดึกให้ผู้ชมดูเลยนะน่ะ จะดีมากเลยถ้าผู้ชมมีเยอะกว่านี้นะตอนนี้มีแค่2คนนะฮะ แป๊บนะครับ ซับสไครต์มา เอาเพื่อนมาเล่นเกมอยู่ตูก็ตายหาซะแล้ว ต้องดูในถังขยะด้วยนะครับ โอ้ยสู้คู่มันไม่ได้หรอกครับมันต้องคนเดียว โหไม่จิตวิญญาณ ใช้ท่านี้เลย ดับ ไม่มี pokemon ตัวไหนเลยง่ายเนี่ย เฮ้ย นี่ เซิร์ฟไปเลย โอเค ผู้ชมคงไม่ว่าอะไรนะถ้าได้ยินเสียงพัดลม นี่นะพอยนี่เห็นนะฮะ ให้เรานะเตรียมตัวให้ดีๆ แล้วเราก็เพิ่มเลือดแป๊บนะฮะ ต้องแค่นี้ซะละ โอเคคุยกับมันฮะ โอเค มันก็จะ อึดก็ไม่เชิงไม่อึดก็ไม่ใช่ ยังไงก็ไม่รู้ มันทำให้เรามึนก่อนนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ มันใช้ท่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ เอาเข้าไปปกติมึนรอบเดียว เราไม่สนเรื่องเพศนะฮะ นี่ ไม่ดับ คิดผิดแล้วที่เรียกไอ้ตัวนี้มาไอบีมเลย ไอซ์บีม ไอซ์บีมไปเบย หลับฮะ ไม่หลับก็แปลกแล้วฮะ เป็นโกแบ็กนะฮะ โกแปลว่าทองแบ็กแปลว่าข้างคาวนะไม่ใช่ขังคาว ขังคาวทองนะครับถุย ต้องขอโทษด้วยนะที่เรียนแบบพี่เอก เจอท่าไบค์ทีกูหลับ โหทำงี้ ขอเรียนแบบอีกรอบนะทำงี้ยินขึ้นเลยเนี่ย โอ้ยทำอย่างนี้ นั่นทำให้เรามึนก่อนอย่างเงี้ย โอ้โห เหมาะเหม็งมากฮะไม่ตายก็แปลกแล้วไม่ไหวแล้วนี่ ไม่ต้องกลัวมึนฮะชนะแน่ๆฮะ แล้วมันก็หนีไปนะฮะ เราจะโหนเชือกไปเลยดีไหมไม่ปรากฏว่า เชือกโหนไม่มี นี่นะฮะมันจะมาโผล่ตรงนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปทางนั้นมันก็ไปไม่ได้ โอ้โหจะ warp ไกลทำไมจะ warp มานี่ รักษา pokemon ครับ เนี่ยถ้า pokemon อย่างเงี้ยผมจะเอาไปหลีกนะฮะ เราลืมดูนิสัยมันอีกแล้ว เราจะมาดูนิสัยมันกันนะฮะ นี่นะนิสัยดูจากตรงนี้นะ โอเค9 นาทีแล้ว ผมจะไป ที่เมืองให้เร็วที่สุดนะแต่ก่อนอื่น ซื้อของก่อน ตรงนี้ขายแล้ววะ ปึ๊บ10 อัน มันไม่ได้ครับ30 อันไปเลยเพราะเราต้องเดินทางไกล ช่างมันนะตายแล้วตายเลยนะฮะ โอเค แล้วเราจะมาทางนี้ทำไมเนี่ย ก่อนออกนะ ใช้ super repel ให้หมดก่อน แล้วก็สู้ครับ จะไป part หน้าเลยดีไหม หรือยังไง ผมว่ามาตอน part หน้าเลยครับ ผมคิดว่างั้นนะ น่าจะต่อ part หน้า ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ